สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ปีใหม่ปี 2564 นะครับ ปีนี้ ก็ห่างหายกันไปนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ ช่วงนั้นก็เก็บตัวหนีโควิดนะครับ ไป เข้าสวนนะครับ ไปปลูกทุเรียน ปลูกสตอนะครับ ทิ้งไว้ทำสวนทิ้งไว้นะครับ ไว้ยามเกษียณ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำเกษตร นี่คืออาชีพใฝ่ฝันนะ ครับ ก็เลยตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ไปทำเตรียมไว้ก่อนนะครับ เตรียมพื้นที่เตรียมปลูกทิ้งไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยว สัก 4-5 ปีนะครับ เกษียณตัวเองนะครับ กลับไปอยู่ ตามชนบทในป่าในเขานะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เราต้องวางแผนนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ โควิดนะครับ เชื้อไวรัสต่างๆนะครับ สถานการณ์ก็ ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะครับ การติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ work from home นะครับ อยู่กับบ้าน หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีเวลามาทำคลิปมากขึ้นนะครับ เริ่มจากคลิปนี้นะครับ ห่างหายกันไปนาน ขอตอบไล่กันมาตั้งแต่ ล่าสุดที่ยังไม่ได้ ตอบคำถามนะครับ ตอนนั้นก็ UV นะครับ Press กับ UV PLAT กับ Press นี่คือจัดไปแล้วนะครับ คิวต่อไปก็ถึงคิวของ AS นะครับ มาดูกันหน่อยว่า ถามถึงเข้ามานะครับว่า AS เป็นยังไงบ้าง ก็ เริ่มจากนะครับ ดู ราคาวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 7 มกราคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ตลาดเปิดทำการนะครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็หยุดไปหลายวันนะครับ 4 5 6 7 นะครับ เปิดมา ก็วันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่ก็ 7.25 บาท นี่คือราคา ขึ้นมา 8% นะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว จากนั้นเราก็ไปทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับ ก็ไปดูหัวข้อข่าว แน่นอนครับ แนวพื้นฐานเราต้องดูก็คือผลดำเนินงานนะครับ ไตรมาสที่ 3 ไตรมาสล่าสุด เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ไตรมาสที่ 3 จากขาดทุนนะครับ จาก 9 เดือนที่ขาดทุนก็ 9 เดือนก็กลายมาเป็นกำไร นะครับ แล้วก็เทียบรายไตรมาสแล้วก็นะครับ จาก 9 ตังค์ขึ้นมาเป็น 25 ตังค์ ดูดีนะครับ ดูดีขึ้นมาหลายเท่าตัว นะครับ ทีนี้ เราดูไตรมาสที่ 4 นะครับ และจากนั้นเราเห็นแนวโน้มเป็นแนวโน้มที่ดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำความรู้จักต่อ ไปดูพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจเอาไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ปุ๊บเราเห็นเลยว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งที่หลายๆตัวมันลดลงนะ หุ้นหลายตัวลดลง ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เอเชียซอฟ ทีนี้ผมก็ไปดูนะครับ ว่ามันทำอะไร ตอนนี้ PE เป็นไงบ้าง 10 เท่านะครับ Price per book ค่อนข้างสูงนะ เทียบกับ book แล้วค่อนข้างสูงนะครับ 7-8 เท่านะครับ Market Cap 2,000 ล้านนะครับอยู่ในอุตสาหกรรมบริการสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับ เข้าตลาดเมื่อปี 51 นะไม่มีปันผลนะหุ้นตัวนี้ เป็นยังไงหุ้นตัวนี้มาดูกันนะครับราคาทุนเจ้ามือ50 ตังค์ นี่คือสิ่งที่เรา พอจะรู้นะครับจากเรโชต่างๆ จากนั้นนะครับผมก็ไปดูเว็บไซต์เขาว่าเขาทำอะไรนะครับ หุ้นตัวนี้ Asia Soft นะครับดู Product ดู Service บริการเขานะครับ ก็คือเขาเป็น ผู้ให้บริการเกมนะ นี่คือเกมออนไลน์นะครับที่เขาให้บริการนะครับเป็น Product เขาผลิตภัณฑ์ของเขานะครับซึ่งผมเชื่อว่าช่วงนี้ ได้อานิสงส์นะจาก การที่เขาล็อกดาวน์ต่างๆนะครับทุกคนก็อยู่บ้านมากขึ้นทุกคนก็จะว่างมากขึ้น เราก็จะมานั่งเล่นเกมกันมากขึ้นอย่างนี้นะครับผมว่าได้เป็น หุ้นที่ได้อานิสงส์จากการล็อกดาวน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูต่อว่าอนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้มันจะ ภาวะปกตินี่มันจะอยู่ได้ไม่ได้นะครับคนยังติดหรือเปล่าคนยังเล่นต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ จุดแข็งของ ผลิตภัณฑ์เขานะครับ อาจจะเป็นเพราะโควิดนะครับทำให้คนอยู่บ้านแล้วก็เล่นเกมดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ได้อานิสงส์ จากวิกฤตโควิดนะครับ จากที่หลายๆตัวนะครับย่ำแย่นะหุ้นตัวนี้ได้อานิสงส์นะครับผมคิดอย่างนั้นนะ จากนั้นเรามาดูงบ ย้อนหลังกันสักเล็กน้อยนะครับ4 ปีย้อนหลังปี 60 นะครับ ปีนี้ปี 64 แล้วนะครับ 61 62 63 นะย้อนหลังมา ดูสักหน่อยนะครับ สินทรัพย์เองนะครับเขาก็อยู่ใน เทรนที่เติบโตนะ ครับมาปีนี้นะครับเติบโตเมื่อปีล่าสุด นะครับ เติบโตมาด้วยจากหนี้สิน แล้วก็ส่วนทุนนะครับเพิ่มขึ้น ทุนกับหนี้สินก็เท่าๆกันก็ถือว่าโอเคงบดุลก็โอเคนะครับ สินทรัพย์เขามี700 ล้าน นะครับ แต่ก็ พอเราดู กำไรต่อหุ้นนะครับ ดูรายได้ นะครับ ดูรายได้ก็ถือว่ารายได้เขาคง นะครับ600 700 800นะครับแล้วก็ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,200 นะครับ แล้วก็กำไรสุทธินะครับถือว่าดูดีทีเดียวนะครับกำไรสุทธิเขาดูดีมากจาก กำไร12 ล้านนะครับ หน่วยล้านบาทนะตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น200 กว่าล้านนะครับ ทำให้กำไรต่อหุ้นนะครับจากอยู่แถวแถว3ตังค์1ตังค์นะครับ จากพื้นฐานในอดีตอยู่ที่แถวๆสัก3 ตังค์เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น5ตรงนี้59 ตังค์นะครับคูณด้วย PE 10 ถ้าเราจะได้พื้นฐานประมาณ 6 บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นปีล่าสุดเนี่ย ผมมองว่าพื้นฐานนะครับยังไม่รวมไตรมาส 4 นะ ถ้ารวมไตรมาส 4 ด้วยน่าจะขึ้นไปพอสมควรนะครับ ดูจาก 3 ไตรมาสนะครับก็คือ 6 บาท นะครับ ตกไตรมาสละ 2 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งปีเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะได้ถึง 8 บาทเลยทีเดียวนะครับหุ้นตัวนี้ แต่อะไรครับถ้าเรามาดู Market Cap 2,000 ล้านเกือบ 3,000 ล้านมากกว่าสินทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าหุ้นตัวนี้แพงไหมแพงครับ แพงแต่ก็ แพงโดยที่กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็สมเหตุสมผลนะ แต่ผมวิตกหรือกังวลอยู่ประเด็นเดียวว่า พอโควิดนะครับเข้าสู่ภาวะปกติ หุ้นตัวนี้มันยังคงรักษากำไรต่อหุ้นตรงนี้นะครับไปได้ขนาดนี้หรือเปล่า นะครับ เพราะก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันจะลำบากมากนะครับกำไรต่อหุ้นเองก็บางเฉียบนะ 1% 2% นะครับไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ พอมาปีนี้นะครับโอ้โหกำไรกระโดดเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวัง ทีนี้ นะครับเรามาดู หุ้น AAS นะครับ Asia Soft ตัวนี้นะครับถ้าเราดูจากกราฟเบื้องต้นเราจะเห็นว่าราคามันก็ ขึ้นไปนะครับไปเยอะมากแล้วนะครับจากที่อดีตที่อยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้โหถ้าใครจะมาซื้อตรงนี้ก็ต้องคิดหนักๆนะใครที่ทุนต่ำแถวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับปลอดภัยแต่ถ้าใครที่จะเข้ามาคิดจะมาซื้อณช่วงเวลาแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็ ผมมองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่จะซื้อนะ เพราะอะไรครับเมื่อกี้ผมดูกราฟ นะครับ indicator เองก็ถือว่าชนด้านบนนะครับ แล้วก็แถวนี้เองก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะครับ เนี่ยแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ชนแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็ อาจจะไม่ใช่จุดที่จะซื้อและถือยาวนะเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ ใครที่จะถือยาวได้ก็คือทุนต่ำนะครับคนใครที่มีทุนไม่ถึง1บาทนะครับ60ตังค์90ตังค์แถวนี้ นะครับ หรือแถวๆนี้ยังพอได้อยู่นะครับผมมองว่าถือยาวได้อยู่ นะครับ เส้นนี้นะครับใครที่ต่ำกว่า2บาทแล้วกันนะครับผมมองกันนะ คนที่ต่ำกว่า2บาทเนี่ยผมมองว่า อาจจะถือยาวๆได้นะครับแต่ทุนใครที่เกิน4บาท นะครับแถวนี้ผมมองว่ามันอันตรายนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้เองก็ เน้นด้านความบันเทิงนะครับบันเทิงออนไลน์เกมออนไลน์นะครับ แล้วก็ อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ ใช้เกม PC นะครับบนเกมคอมพิวเตอร์นะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือ free float ลดลงครับ free float ลดลงเพราะฉะนั้นหมายความว่าหุ้นมันก็จะมีน้อยนะครับ เจ้ามือสามารถที่จะลากขึ้นไปทำราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันก็ ราคามันอาจจะขึ้นได้อีกนะถ้ามองจาก free float ที่มันรายย่อยถืออยู่น้อยมากนะครับ 19% สภาพคล่องต่ำของหุ้นนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในมือรายใหญ่นะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะ เพราะ แต่ถ้ามองพื้นฐานแล้วนะครับผมมองว่าแถวนี้ค่อนข้าง มันอาจจะเต็มมูลค่าหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ต้องรอไตรมาสที่4นะครับรอดูไตรมาสถัดไปนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับเมื่อโควิดหมดไปเนี่ยคนเขาจะมายังมาเล่น เกมอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของธุรกิจเบื้องต้นนะเป็นว่าเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยถ้าใครเจาะลึกได้มากกว่านี้ ก็จะดีหรือใครที่เล่นเกมอยู่ก็ลองดูนะครับ แต่ผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นเกมผมก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่เป็นว่าเท่าที่ดูจากงบแล้วผมมองว่าราคาแถวนี้ค่อนข้างสูง นะครับ ค่อนข้างสูงแล้วก็ชนแนวต้านใครจะมาซื้อแถวนี้ค่อนข้างเสี่ยงแต่ถ้าใครซื้อต่ำๆผมมองว่ายังโอเคอยู่นะครับยังคงถือไปได้นะครับ มันอาจจะลากขึ้นไปได้เรื่อยๆเพราะว่า free float ต่ำนะครับ แล้วก็ free float ลดลงนะจาก 24% ก็คือเหลือ 19% ก็คือรายใหญ่ ถือหุ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หนี้สินระยะสั้นไม่มีนะครับหนี้ระยะยาวเองก็น้อยมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนี้สินหมุนเวียนนะครับ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนเองก็ยังคงโอเคอยู่สภาพคล่องไม่มีปัญหาครับ หุ้นตัวนี้สภาพคล่องไม่มีปัญหา ก็ ยอดขายเองก็เพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนขายก็ เพิ่มไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้น จากขาดทุนก็กลายมาเป็นกำไรได้ก็ถือว่า ผมมองว่ามันก็ได้อานิสงส์นะครับ วิกฤตโควิดทำอะไรเกมตัวนี้ไม่ได้นะครับ AS ไม่ได้หุ้นตัวนี้ นะครับแต่ ถ้ากลับสู่ภาวะปกตินะครับคนก็ไปทำงานกันก็การเล่นเกมอาจจะน้อยลงนะครับอันนี้ก็ต้องระวังจุดนี้ นะครับ เรื่องของจังหวะเองก็ นั่นแหละครับอย่างที่บอกก็คือ แถวนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ผมมองว่าต่ำกว่าแถวนี้ต่ำกว่า4บาทลงมาเนี่ยยังอุ่นใจได้อยู่แต่ถ้าเกินกว่านี้แล้วผมมองว่ามันไม่เหมาะจะถือยาวนะครับไม่เหมาะจะถือยาว indicator เองก็ถือว่าเป็นโซนขาย นะครับ MACD ก็บอกว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำก็คือใครทุนต่ำก็ยังคงถือไปได้เรื่อยๆนะครับใครทุนสูงก็ อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันอาจจะยังขึ้นไปได้ต่อนะมันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอยู่ที่กำไรที่ประกาศออกมาถ้ากำไรยังคงเติบโตนะครับไตรมาส 4ยังคงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งที่ว่าเรามองว่ามันก็แพงอยู่นะครับ มิติของ สินทรัพย์เทียบกับ Market Cap ก็ค่อนข้างสูง นะครับ เอาเป็นว่าวางใจไม่ได้นะครับ เพราะว่ากำไรมันกระโดด เยอะพอสมควรนะครับจาก 1 ตัง 3 ตังตรงนี้นะครับขึ้นมาเป็นโอ้โห50 กว่าตังนะครับ แล้วก็ตัวเลขต่างๆดูดีขึ้นทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใช้วิจารณญาณนะครับแต่เป็นว่าส่วนตัวนะครับผมเองผมมองว่ามันก็ เราได้ราคาแถวนี้ถ้าเป็นผมผมก็ยังไม่ซื้อนะครับผมมองว่ามันก็ยังคง สูงเกินไปนะครับแล้วก็ปันผลก็ไม่มีนะครับ มูลค่าทางบัญชีเองก็นะครับไม่ถึง1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูงบนะครับถ้าจะซื้อก็ต้องดูงบว่ามันยังคงรักษากำไร ไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับ โอเคครับนี่ก็คือคลิปแรกของปีใหม่ นะครับ AS Asia Soft ขอทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ